นี่เขาคงจะเป็น satellite อะไรหรือเปล่าคะเนี่ย ดาวเทียมหรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้เราอยู่บนระเบียงค่ะ ชั้นบนค่ะ เมื่อกี้อยู่ชั้นล่าง คืนนี้ก็มีหลายดวง แต่ดวงนี้เขาจะแจ่มกว่า ใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ รู้สึกว่าเขาจะเป็นกลมๆอะค่ะ กลมๆแล้วก็ เป็นจุดกลมๆแล้วก็วงกลมอะค่ะ ตอนนี้ มีความรู้สึกว่า มีความต้องการว่า ต้องการ กล้องค่ะ แล้วก็มีขา ต้องพันซับ ลูกถึงจะซื้อ กล้องให้เป็นของขวัญ ตอนนี้เพิ่งได้ผู้ติดตาม สองร้อยกว่าเองค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบห้าเอง อีกตั้งนานยาวไกลกว่าจะได้ <laughs> ดาวค่ะเพื่อนๆ U F O Satellite เพื่อนๆ ช่วยเข้ามากดชมในช่องมาดามแวนด้าด้วยนะคะ ช่องแวนด้าค่ะ Everyday with Vanda ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ กลมๆค่ะ แล้วก็เป็นจุดเป็นจุดจุดกลมๆ และนี่ก็คือ ถนนค่ะ แล้วก็ทางหน้าบ้านเราค่ะ ทางบ้านลูกอะค่ะ น่ะถนนค่ะ ถนน หมายเลข หนึ่งสองหนึ่งค่ะ ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งสองนะคะ หนึ่งสองหนึ่งค่ะ วงแหวนรอบนอก หนึ่งสองหนึ่ง นี่ค่ะ นี่วงแหวนค่ะ และนี่ก็ข้างบน นี่ค่ะดวงดาวค่ะ U F O Satellite ดาวเทียม ไม่รู้ได้ค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ปวดแขนค่ะ เราทำหลายคลิปแล้วนะเนี่ย เพื่อนๆช่วยมากดไลค์กดแชร์ ให้ช่องมาดาม Vanda ด้วยนะคะ เพิ่งจะได้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เองค่ะ ถ้าได้พัน ผู้ติดตามพัน พันคนนะคะ ลูกจะซื้อกล้องให้เป็นของขวัญ <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ